ถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่โอ้ไม่เป็นไร เอาใหม่นุกเอ้ยแม่
เริ่มใหม่
ยิ้มยิ้มนะครับ1 2 3
มากันใหม่นะฮะเมื่อกี้มันกระตุก สัญญาณกระตุกมากเลย เอามากันใหม่นะครับอันนี้อยู่บนวัดเลยนะ อันนี้อยู่บนชั้น 5นะครับ แสงมองอะไรแทบไม่เห็นเลยแสงจัดมากแดดร้อน เดี๋ยวไปยืนหลบแดดก่อนแสงมันมองไม่เห็นเลย นี่นะสาวๆก็ถ่ายรูปกันแต่แดดมันร้อนมาก โอ้บนนี้เห็นวิวหมดเลยท่านผู้ชม นู่นนะมันแบบว่าเขาเห็นอะไรหมดเลยนะ เขามา เราต้องหลบแล้วนะครับเพราะว่าเขามามุมนี้ นี่ดูบรรยากาศข้างนอกนะ อยู่บนเขา เขาเรียกว่า วัดเชิงเขาอะนะ เขากำลังถ่ายกันอยู่ ไปตากแดดมากไม่ได้เดี๋ยวเครื่องมันน็อก เมื่อกี้ระบบมันล่มนะฮะแอปมันมีปัญหา โอ้โหเป็นสาวสระบุรีต้องสู้เลยนะฮะ สระบุรีนี่ลุยสุดๆเลยนะผมดูแล้ว ไม่ลุยนี่อยู่ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าผมเห็นตั้งแต่ไปวัดพระพุทธบาทแล้วโอ้โหอันอย่างหนักเดินทั้งเดิน เดินไม่รู้กี่กิโล แล้วก็ แดด พระพุทธบาทนี่ไม่เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแดดเท่าไหร่แต่ที่เนี่ยแดดจัดๆเลยนี่เห็นไหมออกมานี่แดด เครื่องจะน็อกเลย มีทางอื่นลงเหรอ มีทางเดินใช่ไหม ถ้ารอลิฟต์ก็นานเลยนะ ไปทีนี้ช่วงรอลิฟต์ก็คุยกับน้องๆได้ โอ้โห ต้องหลบแดดสิครับ อ่ะ ตรงนี้นางงามเขากำลังเช็ดหน้าเช็ดตากันอยู่นะ แดดร้อนเมอ หลบก่อน น้องเอมมี่ เป็นไงไหวไหมเนี่ย เอมมี่ สู้ๆ
ค่ะยังไหว
โอ้โห สาวสระบุรีนี่สู้ทุกคนเลยอ่ะ ไม่สู้ไม่ได้เนี่ย ฮะ ไม่ได้อยู่ห้องแอร์เลยนี่ วันนี้เต็มเต็ม
แอร์ธรรมชาติค่ะอันนี้อยู่กับธรรมชาติ มีใครลืมรองเท้าไหมคะ
เอมมี่คุยกับ
วังม่วง
ตอนนี้เราส่องไปมันจะย้อนแสงนะ
ไม่รู้ว่าไงวะ